วาดรูปทรงคล้ายเลข 8 ด้วยสีครีม วาดหมวกด้านล่างด้วยสีเขียวอ่อน วาดหมวกด้วยสีแดง วาดวงกลมด้วยสีเขียว วาดผ้าพันคอด้วยสีแดง ขีดเส้นด้วยสีเขียว วาดจมูกและกระดุมด้วยสีส้ม ใช้ปากกาวาดตา ปาก และแขน ปัดแก้มด้วยสีชมพู เติมจุดสีขาว ตุ๊กตาหิมะ